สวัสดีครับน้องเกดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของน้องเกดครับในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของน้องด้วยกันครับในงวดนี้ว่าน้องเกดฝันว่ายังไงบ้างแล้วก็ให้แนวทางตัวเลขเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชมครับเกดฝันหรือยังลูก
ฝันแล้วค่ะ
ฝันมื้อใด
เมื่อคืนค่ะ
อ๋อเกดฝันเมื่อคืนนี่เนาะมารอบนี้เว้าภาษาอีสานเนาะ ปกติแล้วตะของถนัดเว้าภาษาไทยหรือว่าภาษาอีสาน
อีสานจ้ะ
อีสานเนาะอ๋อก็คือยายก็เป็นคนอีสานแม่ก็เป็นคนอีสานเนาะ
จ้ะ
โอเคเกดก็เว้าตามที่ตะของถนัดเนาะ
ค่ะ
ครับเกดฝันมื้อคืนนี่ฝันว่าจังไดแน่ลูก
หนูฝันว่าหนูได้ไปอยู่ทุ่งนาจ้ะ แล้วที่เนี่ยหนูกำลังลกกาอยู่ แล้วยายเราก็เอิ้นว่าเกดเกดมาเบิ่งอีหยังแน่นี่หนูก็เอากาวางลงหนูก็แล่นไปหายายจ้ะ
ครับ
แล้วทีนี้ยายก็บอกนี่มาเบิ่งงู ทีนี้หนูก็แนมไปเบิ่งมันมีโพรงใหญ่ๆแล้วก็งูแม่งูกับลูกงูจ้ะเต็มไปเบิดเลย หนูก็จูงมือยายพาแล่นลงไปทุ่งนาจ้ะ แล้วทีนี้หนูก็ไปเห็นผู้เฒ่าเรากำลังเอาเลขอยู่ อันผู้เฒ่าเราก็เอิ้นยายหนูไปเนาะเพิ่นก็บอกนี่นี่มาเบิ่งเลข อันมันเป็นเลขอัน863กับ60จ้ะ
อืมแล้วจังไดอีกลูก
มันมีส่ำนี้จ้ะมันบ่ได้ฝันหลาย
อ๋อฝันแค่สั้นๆแต่ฝันเกี่ยวกับเลขเห็นเลขเนาะ
จ้ะ
คือเกดนี่ในความฝันนี่คือ ได้ยิน เพิ่นเว้าเรื่องเลขกันแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แล้วเพิ่นก็บอกให้ยายเข้าไปหา
แม่นจ้ะ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเห็นเลข6 863 กับ60
แม่น แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับ จริงๆแล้วความฝันของน้องเกดครับท่านผู้ชมครับคือน้องนะครับฝันบ่ค่อยยาวปานใดครับ ฝันว่าตัวโตของน้องนะครับไป ถอนกล้าอยู่ที่หน้าสถานที่ตรงไหนนะลูกที่หนูฝันเห็น
จ้ะ หลังเรือนจ้ะ
ก็คือฝันเห็นสถานที่หลังบ้านของตะของ
แม่นจ้ะ
ครับ ในความฝันคือปกติแล้วเกดถอนกล้าเป็นบ่ลูก
ก็เป็นแหน่บ่เป็นแหน่จ้ะ
อ๋อแต่ในความฝันนั่นคือไปซอยยาย
แม่นจ้ะ
ครับแล้วตะของก็ถอนกล้าอยู่ยายก็เลยเอิ้นให้มาเบิ่งอีหยัง
แม่นจ้ะ
ครับ แล้วอันนี้เกดก็เลยขึ้นไปเบิ่ง
แม่นจ้ะ
เห็นงูมันคลอดลูก คลอดไข่แม่นบ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
มันอยู่ในโพรงไม้
แม่น
แล้ว เกดจำได้บ่ว่างูมันคลอดจากฟองหรือว่าจำบ่ได้
จำบ่ได้แต่ว่ามันอันแล่นอันเต็มอันในโพรงอยู่จ้ะ
อ๋อ แล้วพอเกดไปเห็นคืองูมันก็ออกมาจากโพรงมันมาไล่บ่
แม่นก็เลยพายายแล่นลงทุ่งนา
อ๋อพอแล่นลงทุ่งนาปุ๊บก็ไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่
แม่น
เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีเอาเลขกันอยู่
แม่นจ้ะ
อ๋อแล้วเพิ่นก็เลยบอกให้ยายของเกดเนาะ
จ้ะ
ให้หยุดแล้วก็มาเบิ่งเลขนำกัน
แม่น
ครับแล้วเกดได้เห็นเลขนำเขาบ่
เห็นจ้ะ
ไอ้เพิ่นเฮ็ดพิธีแบบใดลูก
ก็เฮ็ดเอาแป้งไปทาในต้นไม้จ้ะแล้วก็เบิ่งแล้วเลขมันก็ขึ้นมา
อ๋อเกดก็เห็นตัวเลขในนั้นคือกัน
แม่นจ้ะ
คือเลข863กับ60เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับครับ อันนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับ
แม่น
ตัวเลขคือตัวนี้เลยแม่นบ่ที่เกดให้ ลุงเขียนไว้ให้นี่ครับ863กับ60ครับสำหรับเลข6ก็ให้ระวังเลข9ไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ863ให้ระวัง893ไว้ด้วยเนาะครับถ้าตัดก็จะเป็น86 83 63ครับท่านผู้ชมสำหรับเลข3ตัวเนาะครับเลข2ตัว60ระวัง90ครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะครับ แล้วไอ้ฝันนี่น้องเกดได้เว้าสู่ยายฟังหรือยังลูก
เว้าแล้วจ้ะ
อ๋อก็คือเวลาตะของฝันก็สิเว้าสู่ยายฟังก่อนหมู่เลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ปกติแล้วยายนี่มัก เรื่องเลข เป็นชีวิตจิตใจบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ซื้อทุกงวด
แม่น
อ๋อ
บ่มีงวดใดบ่พลาดเลย
ครับครับ ตั้งแต่เลขออกมานี่เกดฝันแค่ฝันเดียวนี่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
อ๋อฝันแค่ฝันเดียวแล้วก็จำฝันนี้ได้แม่น
แม่นเพราะว่ามันฝันสั้นๆจ้ะ
ครับครับโอเคครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นมักนำเนาะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเพราะน้องก็เว้าตามความฝันที่น้องฝันเห็นครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มัก ตัวเลข ของน้องเกดครับก็แคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งครับเพราะว่าตัวน้องเกดเองก็ถือว่าเป็นคนที่ บางครั้งก็ฝันแม่น แต่ก่อนที่ลุงมาเฮ็ดคลิปน้องของเกดเนาะ
ค่ะ
เลขก็เข้าตลอดครับท่านผู้ชมก็ภาคหลังมาก็มีหลุดแน่เข้าแน่เนาะ
ค่ะ
ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามักก็แคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมเบิ่งครับ แล้วเสร็จจากนี้เกดสิไปไสต่อลูก
ก็น่าสิกลับเรือนไปหากวาดเรือนเฮ็ดเวียกหยังนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อก็คือเฮ็ดงานซอยยายบ่เพราะว่าเห็นบอกว่าแม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไสแล้วลูก
จ้ะ อยู่ต่างประเทศจ้ะ
อ๋อบ่ได้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือบ่แม่
บ่จ้ะ เลาว่างานเงินมันบ่ค่อยดีเลาก็เลยลองไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศเบิ่ง
อ๋อไปโดนแล้วบ่ลูก
ไปได้เกือบ1 เดือนแล้วจ้ะ
เกือบ1 เดือนแล้วอ๋อก็เลยให้เกดมาอยู่บ้านเนาะมาเรียนอยู่บ้าน
แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับที่แรกน่านึกว่าที่แรกลุงนึกว่า ไอ้แม่ของเกดยังเฮ็ดงานอยู่ไอ้ฉะเชิงเทราอยู่
ตอนแรกเราก็เฮ็ดอยู่จ้ะแต่ว่าเลาว่าเงินมันบ่ค่อยดีเลาเลยลองไปเฮ็ดเบิ่งอยู่ประเทศนอกก่อน
อืมครับครับโอเคเนาะเกดก็แต่เราโทรมาหาเกดคุยกับเกดอยู่เนาะ
จ้ะ
อ๋อก็เฮ็ดให้สมัยนี้มันก็เห็นหน้าเห็นตากันเวลาคุยโทรศัพท์เนาะมันก็หายคิดถึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเดี๋ยวถ้าจังใดถ้าเกดฝันเพิ่มเติมเนาะหรือว่าเห็นเลขดีๆเนาะ ให้ยายโทรไปหาลุงก็ได้
จ้ะ
ครับเพราะว่า ความฝันก็ มันก็บางเที่ยมันก็แม่น
แม่นจ้ะ
บางเที่ยมันก็ หลอกเฮาก็มี
แม่น
ครับครับ ก็ อย่างว่าล่ะจะต้องพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายนี้เนาะครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับ ผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของน้องเกดเนาะครับหรือว่าถ้าน้องฝันดียังไงได้ตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามายังไงเดี๋ยวผมก็จะมา ถ่ายคลิปเล่าความฝันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ เกด ถ้าฝันดีๆอย่าลืมนะลูกนะ
จ้ะ
รีบโทรไปบอกนะ
จ้ะ
ครับโอเคครับ จังสั้นก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเกดมีหยังสิเว้ากับลุงป้าน้าอาบ่ลูก
ค่ะ ก็ถ้าเลขเข้าก็ขอให้ลุงป้าน้าอาถูกเลขกันแหน่เด้อจ้า ก็เลขที่หนูได้ฝันก็ขอให้ลุงป้าน้าอาถูกกันเด้อ
โอเค
มีไว้แค่นี้จ้ะ
ตามนี้เนาะลูกเนาะครับก็ขอให้ถูกขอให้โดนขอให้
จ้ะ
นำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ ได้เงินได้ทองกันทุกคนทุกท่านครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณน้องเกดมากๆลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ